สวัสดีค่ะ Grow Packaging Thailand นะคะ วันนี้มาพบกับช่วงโกชี้ทางรวย วันนี้โดนัทจะพาคุณลูกค้าทุกคนนะคะ มารู้จักกับกล่อง4สหายขายดีของเรากับ 4 เมนู มาค่ะ ต่อกันที่เมนูที่ 2 นะคะ กับกล่อง 650 ml นะคะ กับเมนูข้าวผัดไส้กรอก เมนูง่ายๆสำหรับเด็กค่ะ ตอนนี้เด็กเรียนออนไลน์อยู่นะคะ ที่บ้าน เราสั่งอาหารใส่กล่องนี้เสิร์ฟลูกค้าได้เลยค่ะ อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เมนูง่ายๆ ขวัญใจของเด็กๆนะคะ วันนี้ข้าวผัด3สีของเราก็คือจะมีสีขาว สีส้ม แล้วก็สีเขียว ใส่ไส้กรอกของโปรดของเด็กๆลงไปเลยค่ะ เราจะใส่กันที่กระเทียมก่อนเลยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าบางบ้านลูกๆไม่ชอบกระเทียมนะคะ ก็บอกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หอมใหญ่แล้วก็แครอทได้เลย สีสันให้กับอาหารนิดนึงนะคะ ชวนให้เด็กๆทาน เดี๋ยวโดนัทใส่ที่ไส้กรอกนิดนึงนะคะ รวนให้ร้อนนิดนึง แล้วเราก็ตอกไข่ลงไปนะคะ คนให้ไข่เข้ากันอย่างนี้ ให้เป็นก้อนนิดนึงเนาะ ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ตัวไข่จะเกาะที่ข้าวนะคะ จะทำให้เป็นสีเหลืองทองแบบน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ เคล็ดลับง่ายๆหลังจากนั้นปรุงรสนะคะ วันนี้ใช้เส้นทางลัดนะคะ โดนัททำเป็นสูตรสำเร็จมาแล้ว ที่จะมีน้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ลงมาอยู่แล้วนะคะ มาพอข้าวเริ่มแห้งนะคะ ก่อนยกขึ้นนะคะ เราโรยด้วยต้นหอมนะคะ เราตักใส่กล่องนะคะ วันนี้โดนัทใส่เป็นกล่อง 650 ml นะคะ ลองมาดูกันกับอาหารที่อยู่ในกระทะนะคะ มาค่ะ คุณลูกค้าดูสิคะ อยู่ในกระทะนะคะ เยอะมาก โดนัทตักใส่กล่อง ยังเหลือพื้นที่เลยนะคะ สำหรับกล่อง 650 ml น่าทานเหมือนกันนะคะเนี่ย มาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูข้าวผัดไส้กรอกผักสามสีสำหรับเมนูของเด็กๆค่ะ